ติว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  แสงมันเยอะไปบอก ระบบ sound effect เยอะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวทุกท่านผมสวัสดีครับผม นะครับอาจจะเป็นเสียง sound อาจจะเป็น <laughs> นะครับมีเอฟเฟกต์มาด้วยวันนี้ นะครับผมโอ้ไม่มีคนดูเลยพี่น้อง ไปใส่เบิร์ดสวัสดีครับรถซิ่งอีสานนะครับสวัสดีครับพี่อนุชาสวัสดีครับพี่นุนะครับสวัสดีเสียหกก็ด้วย นะครับมายามเย็นนะครับสวัสดียามเย็นทุกคนท่าน มันโฟกัสไปหน่อยเนาะอย่างว่าเนาะ ร้อนมากครับ สวัสดีครับผมมาครับถอน สวัสดีครับพี่เก่งสวัสดีครับผมอยู่ไหนครับอยู่เขาวินซ้อนครับผมนะครับ ยังครับกำลังถอนอยู่ครับกำลังฆ่าเชื้ออยู่ครับ กำลังฆ่าเชื้อนะครับอันนี้เป็นที่นอนนะครับผมนี่ อันนี้ที่นอนผมนะครับสวัสดีครับพี่ก๊อตรถไถซิ่งนะครับ แล้วก็นอนนัดนี่ ครับนอนบนรถ นะครับ มันโฟกัสเนาะอย่างว่าเนาะ สวัสดีครับพี่เบิร์ดกระบะซิ่งอ่ะเปลี่ยนดีกว่าเป็นกล้องหน้าเนาะ มันจะโฟกัสไหมแต่มันไม่ช่อยชัดนะครับไปวิ่ง งานไหมครับโอ้อันนี้ผมไม่ได้ ไปครับผมอยู่ปราจีนครับผมนะครับ สวัสดีครับพี่ชัชวาลนะครับช่างเก็บนะครับ โอเอนะครับบะซิ่งสวัสดีครับผม นะครับโอ้ เหมือนฝนจะมานะนั่น รถอ้าวจริงวันนี้ นะครับ ก็กำลังฆ่าเชื้อกันครับ
ร้อนที่ไหนอะ
ร้อนมากอะอยู่ไกลแท้อ๋อพอดีผมมีงานด่วนมาครับมาเกี่ยวข้าวโพดครับสวัสดีครับพี่เสรีครับผม สวัสดีครับพี่อริยะวัฒน์นะครับผมนะครับนิยมล้อทิพย์สวัสดีครับโอ้ จะรู้ว่างานอะไรครับพระอภิธรรมนะครับผมนะครับ งานศพครับ ครับผมมาครับพี่เก่งครับผมครับครับผมครับพี่ สวัสดีครับพี่จุนจูนนะครับชัชวานทำอะไรครับโอ้กำลังถอนครับ รถดัมซิ่งครับโซนภาคอีสานนะครับสวัสดีครับ ก็กำลังเปลี่ยนโมเล่ครับนี่รถเกี่ยว นะครับเปลี่ยนโมเล่ถึงว่าไม่เห็นจานโอเลยใช่ครับมามันเป็นงานด่วนครับก็ต้องมากระทันหันครับผมนะครับสวัสดีครับดันโลครับสายใต้หนุ่มสลอกกาวสวัสดีครับ วันนี้ได้มาเยอะครับวันนี้ สวัสดีครับพี่หนุ่มเอ็มสวัสดีครับผมสวัสดีพี่เก่งด้วยอีกทีครับผม ข้าวโพดนะครับมาเกี่ยวข้าวโพดนะครับ สวัสดีครับพี่ จักรเลิกนะครับผมนะครับ อ๋อมาได้3 วันนะครับผมนะครับ เฮียะนะครับ ก็ เปลี่ยนวินนะครับกำลังเปลี่ยนวินสวัสดีครับพี่โหน่งนะครับ โอ้ ก็ผมก็มายาวครับ สวัสดีต่อแต้มด้วยครับผมก็มายาวเลยนู่นเสร็จนาปีครับเจอกันหน้าแรงเลยครับผมนะครับผมจะมายาวเลย ก็มายาวครับ ก็ประมาณสัก2 เดือนกว่าๆครับมา ปีนี้มาเร็วครับ เฮ้ยนัดนี่กันเนอะ ไปออนไม้เซลฟี่หน่อย ไม้เซลฟี่มีป่ะ สวัสดีครับต่อแต้มด้วยนะครับผมทำอะไรอยู่เนาะต่อแต้ม FC โทรหนึ่งนะครับไม่เจอจานโอหลายวันคิดถึงขอบคุณมากครับผมนะคนไทยครับ สวัสดีพี่โหน่งด้วย สวัสดีพี่ชัชวาลด้วยครับผมนะครับ ไม่มีขากล้องเด้อเพราะว่าถ้าเป็นเปลี่ยนเป็นกล้องหลังอ่ะ มันจะ โฟกัสนะครับ เอางี้ดีกว่ามีกล้องแล้วมีขาจับ ได้กี่ไร่ครับแล้วโอ้
3,000 ไร่แล้ว
ได้ประมาณเท่าไหร่นะ
3,000 ไร่
โอ้3,000 ไร่นี่ครับที่ปลูกไว้ไว้3,000 ไร่แต่ยังไม่ได้เกี่ยว สวัสดีครับช่างปอนครับผมนะครับเพิ่งมาได้3 วันนี้ครับวันนี้ได้น้อยครับพอดี
ก็วันละ1,000 ไร่ไง3 วันก็ 3,000 ไร่
ใช่ได้แล้ว3,000 ไร่ครับ ผมนะครับ อันนี้เราก็ กับสายโทรหนึ่งโอ้เยอะนะครับหมดเกี่ยวข้าวนาปีก่อนครับค่อยว่ากัน เก่ง แถวนี้ไม่มี40ก็เลยกินเชียงชุนครับพี่เก่ง สู้ๆเด้อดอนัทจานโหนผมครับผมครับ รถดำ ลายลายลายโอ้พี่เก่งกินข้าวยัง ลายลายหนูลายลายนี้เดี๋ยวนี้ลงเฟซเยอะเหลือเกินนั่นน่ะสวัสดีครับจานโหนาย หายหน้าหายตาไปหลายวันครับโอ้ไม่ได้หายหน้าหายตาครับพอดีก็ มาเกี่ยวข้าวโพดครับผมนะครับ แต่ปีนี้มาเร็วครับมาเร็ว ฝนตกไหมไม่ตกแล้ว2 วันครับผมได้อะไรกินครับได้เชียงชุนแล้วก็ มาม่า กับแก้มนะมาม่าแคบหมูนะครับแล้วก็ทาโร่ เกี่ยวข้าวโพดไร่ละกี่บาทครับไร่ละ400 ตารางวาครับ
400 ตารางวาเลยนะ
เอาเขา400 ตารางวานะดูเท่าแก่ไม่มีนะดู สวัสดีครับพี่สันติสวัสดีครับผมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาดูเดี๋ยวมาดู มาเปลี่ยนวินดีกว่านะ สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวดูว่า เพิ่มร่องแต่ไม่ได้เพิ่มสายพาน
ต้องเพิ่มสายพาน
เอาก็เพิ่มร่องได้สายพานแล้วฝั่งนู้นสายได้ปะล่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว วันไหนไม่ได้โดนด่าครับนอนไม่หลับครับผมนะครับ ฉี่แล้วฉี่แล้วฉี่ไปก่อนอีกแล้ว ฉี่จนท่วมหมดแล้วที่ดู อะไรนะยังไม่นอนยังไม่ได้กินข้าวเลยยังไม่นอนครับผมนะครับปลาจีนเขากิน35ดีกรีครับ
ผมไม่กิน
ผมไม่กินครับผมกินอะไรนะ
อิมานิ
กินเชียงชุนครับ
มะยัง ภันเต
อันนี้ก็เปลี่ยนบินนะครับ
ทีปะ
เพราะว่า ผมมานี่เท่าแก่เขารู้ครับเพราะว่า สายพานนี่หมดเยอะ
ยานิ จาปะริวารานิ
กำลังซ่อมแซม
ภิกขุสังฆัสสะ
บ้านดงกระทงยามนี่ครับมา
สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ทีปะภูตะ ปุถะวะรานิ จตุปัจจยานิ
อะไร ฮะ
จาปะริวารานิ ปะฏิ
อะไรคือลูกขัด
มหาสังเควะอาตาปิโต อาคีนันจะ ยาปตานัง กาลปัตตานัง
อะไร ไอ้นัทก็งงคืออะไรลูกขัดเฮีย
ทีฆรตัง หิตายะ
ไปบ้าน
สุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของใหม่ต้องฟิตธรรมดาแล้วของใหม่เนาะ
ขอน้อมถวาย ดอกไม้ธูปเทียน พร้อมจตุปัจจัย แก่พระภิกษุสงฆ์
มาแล้ว
ขอพระภิกษุสงฆ์
อะไรยัง
จงรับ
ยังครับพี่
มึงทำอะไรนะมึงนี่ไลฟ์บ้าไลฟ์สดจริงๆเลยเนาะ
ดอกไม้ธูปเทียน พร้อม
เนี่ย
โอ้ย
จตุปัจจัย
ดูฮะนี่คนบ้าครับนี่ดูนี่คนบ้าครับนี่คนบ้า
เพื่อประโยชน์
โอ้
เพื่อความ
ย
นี่ถ้าแก่
สุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แล้วเนี่ยนะ ไหนสัมภาษณ์หน่อยเร็ว
ญาติทั้งหลาย ผู้
ใส่หน้า
บิดามารดาเป็นต้น และอุทิศไปให้ คุณพ่อจรัสอินท
เอาโอเคครับเดี๋ยว
ต่อไปสามเส้นไม่พอต้องสี่
รศรีเม ที่ละโลกนี้ไป
โอ้ถ้าสีใหม่ก็เรียบร้อย
ต้องอาจารย์โถอ่ะ
ทุกข์
ถ้าสี่ไม่พอเขาได้ต่อห้า
ขอให้พ้นจากทุกข์ หาก
ว่าโซ่ดีกว่ามาเสียเดี๋ยว
เออ
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เอาโอเคครับเดี๋ยว
ละลาเธอ
จบก่อนแล้วกันครับผม บ๊ายบายครับเดี๋ยวไลฟ์ต่อครับผม มันมืดครับมองไม่เห็น